มันเกี่ยวกับพวกเรามากๆครับเพื่อนๆเพราะตรงนี้เป็นประโยคสำคัญนะเดี๋ยวผมจะให้ไว้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจหรือว่ายึดเขาเรียกว่าคือเราฟังวิทยาศาสตร์นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เอาวิทยาศาสตร์มาพูดมาคุยกันแล้วก็ให้มาพามาดูธรรมชาติเนี่ย แต่หลายคนเนี่ย ติดกรอบหรือว่าถูกวิทยาศาสตร์ขังนะครับก็คือล้อมไว้ เลยมองข้าม วิทยาศาสตร์ที่มันล้ำกว่าที่เราไปถึงนะครับความหมายคืออะไรผมยกตัวอย่างนะเพื่อนๆ iPhone อะ iPhone ใช่ไหมโทรศัพท์ iPhone หรือสมาร์ทโฟนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันมี iPhone เท่าไหร่โอ้โห iPhone 10 iPhone หลาย ไม่รู้รุ่นเลยกี่รุ่นเลยนะ คือเพื่อนรู้ไหม iPhone เนี่ยเอาแค่ย้อนไปเนี่ยย้อนหลังไปแค่50ปีเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน iPhone เนี่ยนะครับ iPhone 13เนี่ย iPhone 13 14เนี่ย ไปส่งย้อนไปให้ในอดีตคนที่50ปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนคิดว่าคนที่ได้รับ iPhone ใน50ปีก่อนหน้าเนี่ยนะครับเขาหยิบโทรศัพท์ iPhone เขาจะรู้ไหมว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง เขาก็จะใช้งานไม่ได้ใช่ไม่ได้เท่าพวกเราใช่ไหม คนในอดีตเนี่ย50ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อได้ iPhone ไปอ่ะอยู่ในมือเขาเนี่ย แน่นอนเลยเขาอาจจะทำได้เพียงแค่เอามาเป็นแทน สิ่งของบางอย่างที่ใช้ทุบนะครับ หรือว่าเอามากดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับเพื่อนๆยุค50ปีที่แล้วว่ามันจะมีโทรศัพท์ที่มองเห็นหน้ากันได้เหมือนอย่างที่ผมกำลังไลฟ์สดแบบนี้ครับ เพื่อนๆสามารถอยู่คนละที่กับผมก็สามารถพูดคุยกันได้แบบเรียลไทม์เลยอะ แต่คนในอดีตเมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อเขาได้ iPhone แต่เขาใช้งานฟังก์ชันมันไม่เป็นเนี่ยครับเขาก็อาจจะคิดว่า มันทำแบบนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะมันสามารถเปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับเพื่อคุยกับคนทั้งโลกได้เนี่ยใครในยุค50ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อเราได้ iPhone เราก็คงนึกไม่ออกใช่ไหมครับว่าเราจะเปิดใช้งานมันได้ยังไงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะในอดีตเนี้ย เทคโนโลยี iPhone อ่ะเรายังเข้าไม่ถึงไงครับ คือเรายังมีความรู้การใช้ iPhone อ่ะ ไม่มากพอ ไม่ใช่ iPhone มันไม่มีความสามารถนะ แต่เราอ่ะมีความรู้ในการใช้งาน iPhone เนี่ยไม่มากพอเราจึงอาจจะใช้ iPhone เมื่อ50ปีที่แล้วถ้าเพื่อนๆได้อะเพื่อนๆอาจจะใช้ไปกดเครื่องคิดเลขได้แค่อย่างเดียวแต่ว่าเปิดออนไลน์ไม่เป็นนะครับคุยเชื่อมต่อไม่ได้ ทำนองเดียวกันครับเพื่อนๆร่างกายของคนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่า iPhone ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันยังอยู่ใน Quantum 1.0 อยู่เลยอะ คือความล้ำของเทคโนโลยี iPhone อ่ะมันยังอยู่ในเลเวลแค่ 1.0 นะ มันยังไม่ได้ไกลเลย มันยังมีความสามารถทำได้ต้องเยอะแยะ แต่ร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันตั้งควอนตัม 12.0 นะเพื่อนๆ ดังนั้นผมกำลังจะสื่อว่ามันมีโหมดบางอย่าง มันมีฟังก์ชันบางอย่าง ที่เราสามารถนะครับ เปิดโหมดที่ผมเรียกว่าเปิดโหมดจินตนาการเนี่ยครับ เราสามารถเปิดโหมดจินตนาการเพื่อไปเข้าถึงรหัสเวลาควอนตัมได้ หรือไปตั้งค่ารหัสเวลา อายุใช้งานของร่างกายได้นะครับ ซึ่ง ลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเปรียบเหมือน iPhone นะครับ เมื่อในอดีตมีคนมาบอกว่า iPhone เนี่ย มันจะเปิด Wi-Fi ได้ เราจะติดต่อกับคนอื่นได้นะครับ หลายคนที่ใช้งานไม่เป็นก็ไม่เชื่อไงครับ ถ้าใครจนกว่าได้มาทดลองใช้ การเปิดโหมดจินตนาการตั้งค่ารหัสเวลาของเราก็เหมือนกัน รหัสเวลาทางควอนตัมเนี่ยครับ ผมก็มาเล่ามาแบ่งปันว่าเอ้ยมันตั้งได้มันเปิดโหมดได้นะครับ แต่ใครก็ไม่หลายคนที่ไม่เคยเปิดโหมด ไม่เคยฟังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกๆใช่ไหมครับเฮ้ยมันเปิดได้ไง แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่าอะไรล่ะ ไปเปิดแทนกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมาเรียนรู้นะครับ การใช้เครื่องมือ ล้ำยุค คือควอนตัม 12.0 ก็คือตัวร่างกายของเพื่อนๆเองอะครับ ว่าจะเปิดโหมดจินตนาการ หรือว่าปรับลมหายใจควอนตัมเพื่อเปิดโหมดจินตนาการเนี่ยไปตั้งค่ารหัสเวลาควอนตัมของตัวเองเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ก็มาผมก็คิดว่าเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ เราก็มีโอกาสจะได้พูดคุยกัน ในเรื่องราวเหล่านี้ในครั้งต่อๆไปนะครับ แต่อย่างน้อยวันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆคงเห็นใช่ไหมครับว่า วันนี้พาชวนเพื่อนๆมาดูความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆ มันมีการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในระดับเล็กจิ๋วในระดับควอนตัมก็คือเรียกว่า รหัสเวลาทางควอนตัม แล้วเจ้ารหัสเวลาทางควอนตัมเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้ คือมันปรับได้ มันยืดได้หดได้นั่นเองครับพูดง่ายๆมันทำให้ คือเวลาในระดับควอนตัมเนี่ย มันเร็วช้าไม่เท่ากันได้ มันยืดได้หดได้นะครับคำว่ายืดได้หดได้คือหมายความว่า1ชั่วโมงเนี่ย มันเร็วช้าไม่เท่ากันนะความหมายคือแบบนี้ มันก็มาส่งผลต่อ เมื่อรหัสเวลาควอนตัมมันตั้งค่าได้ มันปรับได้ มันยืดได้หดได้อะมันก็มาส่งผลต่อสิ่งใหญ่ๆ คือร่างกายของเราด้วยในลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วเราเป็นมนุษย์เนี่ยครับ ซึ่งมีร่างกายแบบเทคโนโลยีควอนตัม ในระดับสูงเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ธรรมชาติเนี่ยเขาก็เป็นคนสร้างอีกแหละครับ ธรรมชาติจะสร้างให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปตั้งค่าได้ เหมือนอย่างที่เพื่อนๆไปตั้งค่า หน้าจอเวลาการใช้งานหน้าจอของสมาร์ทโฟนได้นั่นเองนะครับ เหมือนกันเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยเชื่อไหมเพื่อนๆ บางคนเนี่ยที่ อาจจะเป็นคนไม่ได้ เป็นคนยุคเก่าๆเช่นอย่างคุณแม่ผมนะฮะท่านยังไม่ทราบว่าโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนเนี่ยมันตั้งค่าเวลาการใช้งานของหน้าจอได้เห็นไหมคือ มันก็ถูกตั้งค่ามาจากโรงงานใช่ไหมพอโรงงานมันตั้งค่ามาปุ๊บเนี่ย สมมติว่าไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันอาจจะแค่ 30 วินาทีหรือ 1 นาทีเนี่ยมันก็ดับปิดไป ต้องมากดใส่รหัสผ่านหรือว่ามาเปิดใหม่ แบบนี้มาเปิด on ใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปเซตนะครับไปตั้งค่าอายุใช้งานหน้าจอเนี่ยของ iPhone เนี่ยได้ ถ้าเรารู้วิธีใช่ไหมว่าเข้าไป ตั้งค่าเข้าตรงไหนตั้งค่ายังไง เราก็ไปตั้งค่าได้ เราจะให้มันใช้งานไปได้ 10 นาทีค่อยปิดก็ได้ 15 นาทีก็ได้ อยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่เราเป็นคนตั้งค่าอายุใช้งานหน้าจอของ iPhone นะหรือโทรศัพท์ แบบนั้นนะครับ ทีนี้คนที่ไม่รู้เนี่ยก็ตั้งไม่เป็น ก็เลยไปใช้ค่าตามที่โรงงานตั้งให้แค่นั้นเองนะแต่คนที่รู้วิธีก็ไปตั้งค่าได้ นี่ขนาดแค่โทรศัพท์ iPhone นะยังเป็นเทคโนโลยีแบบเรียกว่าเด็กๆนะก็คือควอนตัมแค่ 1.0 นะแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันมีความสามารถเรียกว่าโอ้โหมหัศจรรย์มากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะไปตั้งค่ารหัสเวลาอายุใช้งานร่างกายเราได้เหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับ ตัวผมเองก็ตั้งค่ารหัสเวลานะครับควอนตัมของตัวเองนะไปเป็นรหัสเวลาอายุใช้งานนะครับ ตั้งค่าไปที่ QXI 150 นะครับ ก็หมายความว่า ตามแนวคิดทฤษฎีรหัสเวลาเนี่ยก็บอกว่าอายุร่างกายของผมเนี่ยมันไปเซตตั้งค่าเนี่ย ไปยืนยาวไป 150 ปีแล้วนะครับ แต่ก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะประมาทแล้วก็จะแข็งแรงสุขภาพดีไปแบบนั้นแน่นอนไม่ใช่ เพราะถ้าประมาทเนี่ย ไปขับรถ ประมาทขับรถเร็วอุบิเหตุก็ตายได้นะไม่อยู่ไม่ถึง 150 ปีนะ หรือว่าไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ดูแลการกินการนอนการออกกำลังกายให้ถูกต้องเนี่ย มันก็เสื่อมผุพังได้เร็วนะครับ ก็พังไปก่อน 150 ปีได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาทำอะไรครับทำกิจกรรมออกกำลังกายนะครับ ก็เพื่อดูแลร่างกายของเราเนี่ยให้มีสุขภาพดี ก็ที่เรียกว่ามี health span เนี่ยไปด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน อะไรล่ะ มี สุขภาพดีนะครับ มีพลังแล้วก็มีอายุยืนยาวเท่าที่ทุกคนปรารถนานะครับ สวัสดีครับ